สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Med Life หมอขอเล่า
MED LIVE หมอขอเล่า บอกเลยว่าคุณหมอที่เราเชิญมาในวันนี้
สุดเลย
ใช
คน่ไข้เขินนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ได้รับฉายาว่าอะไรครับคุณโดนัท
บิดาแห่งการเสริมหน้าอกนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณหมอทั้ง่เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญด้านการเสริมหน้าอกค่ะ
ใช เดี๋ยวเราขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดให้คุณหมอปรัชด้วยค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ หมอปัดนะครับโรงพยาบาล IDL นะครับ ผมก็จบแพทยศาสตร์บัณฑิตมานานแล้วนะครับ จบที่จุฬานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปต่อศัลยกรรมนะครับ ผ่าตัดทั่วไปนะครับ แล้วก็ค่อยเรียนต่อเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับ จบมาเป็นรุ่นน้องคุณหมออ้นนะครับผม แล้วก็เคยร่วมงานกับคุณหมออ้นตั้งแต่จบมาใหม่ๆนะครับ จนปัจจุบันก็มาร่วมงานกับอาจารย์อ้นที่นี่นะครับ ที่โรงพยาบาล IDL ครับผม
นี่ไงเมื่อกี้เจอรอยยิ้มของหมอปัดเข้าไปก็เขินกันหมดเลยนะเขินไหมทุกคนเขิน
ครับ ดีมากดีมาก
เมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีคนไข้มา follow up หน้าอกกับคุณหมอก็บอกว่าสาเหตุที่มาแก้กับคุณหมอปัดอะแค่บอกว่าหมอปัดหล่อใช่มีคลิปอยู่คุณหมอรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ครับ รู้สึกว่าคนไข้น่าจะพูดจริงนะ
เดี๋ยวเราเข้ามาสู่คำถามที่2กันดีกว่า ก็คือขอเรียนเชิญคุณฟิวเจอร์นะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อฟิวเจอร์นะคะ
อยากจะสอบถามคุณฟิวเจอร์ก่อนเลยครับว่าทำไมคุณฟิวเจอร์ถึงเลือกมาแก้หน้าอกกับคุณหมอปรัชครับ
พอดูรีวิวแล้วเพื่อนบอกว่าที่นี่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนได้มาแก้ก่อนหนึ่งคน พอเห็นเพื่อนที่ทำไปสวย ก็รู้สึกว่าโอเค คิดไม่ผิดแล้วมาทำที่นี่แหละ ก็เลยตามเพื่อนมาติดๆเลยค่ะ ก่อนแก้มีปัญหาสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็มีผังผืดค่ะ
ทำนี่นะคะเป็นก่อนแก้นะคะหน้าอกของคุณฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็มีปัญหาผ่าตัดมากี่ปีแล้วฮะตอนนั้น9 ปี
4 ปีค่ะ มีปัญหามาประมาณปี2ปีหลังนะคะที่รู้สึกแบบใช้ชีวิตไม่ได้แล้ว
ครับผม
มันเจ็บมาก
ครับผมก็วันที่ตรวจร่างกายของน้องฟิวเจอร์เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวซิลิโคนที่น้องฟิวเจอร์ใส่มาก่อนเนี่ยนะครับมีผังผืดค่อนข้างแข็งนะครับเพราะว่าคลำแล้วจะแข็งเลยตอนแรกก็เข้าใจว่า
ครับ
plan กับคนไข้ไว้นะครับว่าน่าจะต้องไปเลาะผังผืดออกหมดเลยแล้วก็ใส่ขนาดที่มันเล็กลงเพราะว่าจริงๆน้องก็เป็นคนรูปร่างตัวเล็กอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องเนื้อเต้านมเนี่ยที่มีเรื่องความหย่อนคล้อยเล็กน้อยแล้วก็มีขนาดต่างกันเนี่ยจะทำการยกกระชับเก็บก็แนะนำน้องฟิวเจอร์เกี่ยวกับเรื่องแผลผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งน้องฟิวเจอร์เขาก็โอเครับได้นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยไปดูแลเรื่องแผลผ่าตัดกันไปตอนแรกเราก็ plan ไว้ว่าประมาณนั้นแต่เพียงว่าเข้าไปผ่าตัดจริงๆเนี่ยตัวผังผืดที่หุ้มอยู่ซิลิโคนเนี่ยด้านซ้ายที่น้องฟิวเจอร์จะบ่นว่ามันค่อนข้างแข็งนะครับเป็นผังผืดที่ค่อนข้างหนามากใช้เวลาเลาะค่อนข้างนานเพราะว่าพอเลาะเสร็จตอนแรกเรานึกว่าหมดปรากฏว่าเนื้อก็ขยับไม่ค่อยได้ก็เลยต้องเลาะเพิ่มอีกอะไรเงี้ยนะครับเคสน้องฟิวเจอร์ก็ใช้เวลานานหน่อยน่าจะ8แต่อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยเรื่องพักฟื้นเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ
แต่ ผลลัพธ์การทำออกมาพอใจไหมอยากถามทั้งคุณหมอและคุณฟิวเจอร์เลยถามคุณฟิวเจอร์ก่อนแล้วกัน
ชอบค่ะชอบมาก
น
แล้วก็หนูออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บยกแขนทานข้าวเองได้ปกติเลยค่ะไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยค่ะ
ี่
แค่เจ็บตรงบริเวณแผล
ใช่แล้วคุณหมอล่ะครับผลลัพธ์ฝีมือของคุณหมอเป็นไงบ้าง
ตอนที่ออกจากห้องผ่าตัดก็เช็คหลายรอบนะครับ เพราะว่าอยากจะให้หลังผ่าตัดออกมาแล้วเนี่ยมันดูใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ก็คิดว่าค่อนข้างโอเคเลย
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าชวนเพื่อนยังไงมา
ผู้หญิงค่ะเขาก็เมาส์มอยกันเรื่องศัลยกรรมอะไรเงี้ยเพราะว่าในกลุ่มก็ทำติดๆกันเลย3คนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนเห็นรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมของเรานิ่มกว่าทั้งที่ซิลิโคนเป็นตัวเดียวกันคือทำไมเนื้อหน้าอกไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอีกวันหนึ่งหนูต้องมาคุยกับคุณหมอพอดีก็เลยพาเพื่อนมาก็เลยบอกพี่เซลบอกว่าขอพาเพื่อนมาคุยกับคุณหมอได้ไหมแนะนำกันต่อ
ตอนนั้นในคลิปก็คือคุณหมอว้าวุ่นเลย
ถ้าเกิดว่าทำหน้าอกอะค่ะมีโอกาสเป็นผังผืดแบบว่าทุกเคสไหม
อ๋อครับผมจริงๆแล้วถ้าเราใส่ตัวซิลิโคนไปนะครับมันก็จะมีผังผืดเกิดขึ้นทุกรายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดผังผืดเนี่ยมันมีความหนาไม่มากจนเกินไปนะครับเป็นผังผืดบางๆเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องเลือกใช้ตัวชนิดของซิลิโคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปทรงพื้นผิวยี่ห้อนะครับแล้วก็เลือกขนาดให้เหมาะสมกับเนื้อของเรานะครับการตัดสินใจร่วมกันระหว่างคนไข้กับแพทย์นะครับว่าจะใส่เป็นใต้กล้ามเนื้อเหนือกล้ามเนื้อ dual plane อะไรนะครับพวกนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่มีผลต่อเรื่องว่าผังผืดคนไข้เนี่ยจะหนาหรือว่าจะบางได้สรุปแล้วจริงๆก็คือมีผังผืดทุกรายนะครับนะเพียงแต่ว่าผังผืดส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราเลือกการผ่าตัดที่ถูกต้องเลือกยี่ห้อซิลิโคนที่ดีการผ่าตัดมีเลือดออกน้อยเนี่ยผังผืดมักจะไม่มีปัญหานะครับ
เรามาเข้าสู่กิจกรรมกันดีกว่า
เอากิจกรรม
เนาะก็คือกิจกรรมนี้ฮะจะเป็นถามตอบกับคุณหมอปรัช30 วิถามคำถามแรกนะฮะ5 4 3 2 เริ่มเพลงอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเธอฮะ
จับเวลาแล้วนะคะคุณหมอ
จับเวลาแล้วนะคะคุณหมอเพลงอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเธอครับ20 วิครับ
เธอกับฉัน
เธอกับฉัน
มีไหม
มีไหมร้องยังไงช่วยร้องให้ฟังหน่อยเธอกับฉัน
น่าจะมีนะเพลงนี้ อ๋อ เธอมากับฝนเหรอ
เธอมากับฝน
ขอบคุณมาก
เธอมากับฝนไอ้ เธอกับฉันก็มี คำถามที่สองนะฮะ
รู้สึกยังไงกับฉายาบิดาแห่งการทำหน้าอกคะ
ก็เรียนมาจากอาจารย์นะครับพี่ๆอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่อาวุโสนะครับจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น อย่าเรียกขนาดนั้นเลย
มาคำถามที่3ดีกว่านะครับผมที่มาของชื่อคุณหมอปัดคือคุณหมอชอบปัดผมใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ที่จริงชื่อหมอปรัชญานะครับ
อยากจะอธิบายนะทำไมคุณหมอชอบปัดผม
ก็มันเสียทรง
โอเค
แล้วก็คำถามต่อไปนะคะถ้าจะสั่งกาแฟให้ตัวเองจะสั่งเป็นกาแฟสูตรไหนคะ
อเมริกาโน่ครับเย็นหวานปกติครับ
ต้องเพิ่มช็อตไหมหรือว่าไม่เพิ่ม
เพิ่มได้ก็ดี
เพราะว่าอะไรเห็นคุณหมอปัดเดินเข้าโรงพยาบาลมา
ก็ต้องถือ
ต้องมีถือแก้วหนึ่งแก้วตลอด
แต่ง่วงตลอดเวลา
5กันเองหานะฮะ
คำถามสุดท้าย
One day off with หมอปัด ถ้าไม่ผ่าตัด1วันคุณหมอจะทำอะไร
พักผ่อนกับครอบครัวครับครอบครัว
จะพักผ่อนที่ไหนดีฮะ
ที่บ้านครับหรือที่ไหนก็ได้ครับที่ครอบครัวต้องการโดยเฉพาะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็คือถามตอบกับคุณหมอปรัชนะครับใช่
ใช่แล้วได้เห็นมุมมองต่างๆเนาะของคุณหมอปัด
จะให้คุณหมอเล่านิดนึงในฐานะที่คุณหมอเนี่ยเป็นบิดาแห่งการทำหน้าอกของ
ค่ะ
IDL ครับ
ค่ะระหว่างซิลิโคนผิวเรียบผิวทรายผิวผสมแตกต่างกันยังไงคะแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไหม
คือ
คือมันเป็นเรื่องวิวัฒนาการของตัวซิลิโคนนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องพื้นผิวสัมผัสอะไรอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนถ้าย้อนไปสัก10
อืม
ปีได้นะครับมันก็จะมีการพูดถึงเรื่องการใช้ซิลิโคนผิวทรายนะครับเพื่อที่ว่าผิวมันเนี่ยขรุขระพอเกิดผังผืดแล้วจะเกิดการยึดเกาะยึดติดทำให้ไม่เกิดการห้อยไม่เกิดการเคลื่อนตัวของตัวซิลิโคนเมื่อก่อนเราก็จะเชื่อกันอย่างนั้นแต่พอเวลามันผ่านมาเป็น10
อืม
ปีแล้วเราก็พบว่าจริงๆแล้วตัวความขรุขระของตัวซิลิโคนเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยนะครับในการที่จะยึดเกาะให้ซิลิโคนมันอยู่กับที่ซิลิโคนก็ยังสามารถเคลื่อนไหวได้หรือว่าคล้อยลงได้ตามธรรมชาติของมันนะครับกลับกลายเป็นว่าตัวซิลิโคนที่เป็นผิวทรายเนี่ยมันเหมือนมีการเสียดสีกันตลอดเวลาเป็นการกระตุ้นอาจจะทำให้ผังผืดหนาขึ้นนะจนร้ายที่สุดก็ที่ว่าทำให้เกิดมะเร็งน้ำเหลืองหรือว่าโพรงซิลิโคนเองปัจจุบันเนี่ยที่พบเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ90
อืม อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นผิวทรายทั้งนั้นเลยอาจจะไม่ใช่ทุกยี่ห้อในปัจจุบันที่มีนะครับเพียงว่ายี่ห้อไหนที่เจอบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นยี่ห้อที่ผิวค่อนข้างหยาบซึ่งก็จะโดนถอดถอนออกจากการใช้ในวงการแพทย์ละแต่คราวนี้ก็จะเกิดความตื่นตระหนกขึ้นมาว่าการใช้ผิวทรายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นนะปัจจุบันผมก็เชื่อว่าหมอที่ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยผมเชื่อว่า80-90%
อืม อืม อืม
เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำในการใช้ผิวทรายละยกเว้นในบางเคสจริงๆก็เลยกลายเป็นว่าผิวทรายเนี่ยผมว่าเรื่องประโยชน์ที่ว่าจะช่วยยึดเกาะอะไรเนี่ยมันก็ไม่จริง
อืม อืมก็คือถ้าเป็นจากประสบการณ์คุณหมอไปก็คือการเสริมซิลิโคนก็คือชอบรุ่นที่เป็นผิวไหนฮะผิว
ผมชอบเป็นตัวทั้งผิวเรียบและผิวนาโนได้หมดนะครับแต่ผิวทรายจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่า เรามาเข้ากิจกรรมช่วงปิดตา
ปิดตาทายซิลิโคน
โดยเราจะให้คุณหมอปิดตาและทาซิลิโคนนะฮะว่าซิลิโคนเนี่ยรุ่นอะไรหรือผิวอะไร
ครับผม
อันนี้เลขอะไรฮะ อันนี้เลขอะไร
ไม่รู้สิ
คุณหมอไม่รู้นะฮะลองจับได้เลยฮะคุณหมอ
อันไหนเอ่ยนี่หรอ
อ่า ผิวอะไรฮะ
พวกนี้ผิวทราย
นะ
ของอะไรคะ
รุ่นอะไร รุ่นอะไรดีคุณหมอเอา
เดาว่าเป็น เมนเตอร์ เมนเตอร์จริงหรือเปล่า
อ่ากี่ซีอ่ะ
กี่ซีซี
คุณหมอ คือตอนแรกบีบคุณหมอแล้วว่ากี่ซีคุณหมอบอกยากไป แต่ว่าเนี่ยอ่ะกี่ซีซีลองทายครับ
อ๋อ เดา เดาว่า300แล้วกันครับ300
300ผิวทรายนะคะนี
ผิวทราย่
คุณหมอทายถูกใช่ฮะ
เมนเตอร์ไหม
น่าจะเมนเตอร์กี่ซีซี350ซีซีอ่ะ
เมนเตอร์ ครับ
อีกรุ่นนึงอ่ะคุณหมอป้าหลับตาอีกรุ่นนี่ฮะ
อีกรุ่นหนึ่ง โอ้โหอันนี้ ไม่รู้เลยนี่จำไม่ทันเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันสิเนาะ
อันนี้เกิดไม่ทันอันนี้น่าจะเป็นน้ำเกลือครับผม
ถูกต้องนะคะนี่คือ ซิลิโคนเป็นน้ำเกลือเนาะใช่คุณหมอเนี่ยคุณหมอช่วยเล่าหน่อยคือซิลิโคนน้ำเกลือเนี่ยคือผมไป
น้ำเกลือใช่
research มาเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่เป็นมะเร็ง
ไม่นะครับเดี๋ยวนี้ก
อืม็
ตัวซิลิโคนในปัจจุบันเราก็สามารถใช้ในคนไข้ที่หลังจากผ่าตัดมะเร็งเต้านมออกมีใช้เฉพาะในอเมริกา
อ่า
ยังมีอยู่บางคนก็ถ้าแพทย์คนไหนที่อยากจะใช้เนี่ยบางทีเห็นว่าต้องสั่งจากอเมริกาเท่านั้น
คุณหมอโชว์ แล้วข้อดีของการใส่น้ำเกลือคืออะไรอะครับผม
เปิดแผลเล็กๆนะครับแล้วก็มีการเติมน้ำเกลือไปมีการอยู่ๆก็มาคลินิกมา
อืม
up size อะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะมีปุ่มมีสายฉีดแล้วหมอก็จะฉีดเข้าไปแล้วก็
อืม อ๋อ ก็คือฉีดน้ำเกลือเข้าไปเลย
มันก็สามารถ up size ไปได้เรื่อยๆโดยไม่ต้องไปผ่าตัดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
ต่อไปเหลืออีกสองก้อนฮะคุณหมอ
เอาเหลือ 2ก้อนอ่ะ
เลยคุณหมอ
อ๋อ
อ่า
นี่น่าจะเป็น Motiva
นี่
แล้วก็ตัว Silk Surface ไม่มีชิปอ่ะเนาะ
นะ
โอเคอันนี้ทรงฟูน่าจะ 4cc
<laughs> ลุ้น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 กับคุณหมออยู่นะ
ให้เดาว่า400แล้วกันอ่ะ
400ไหมอ่ะ
ไม่รู้
หุย400
อ่ะจริงเหรอ
400คุณหมอ
จริงปะเนี่ย
นี่400เลยคุณหมอเก่งอ่ะ
อ๋อโอเค
พอดีเลยนี่นะ400ของจริงนะฮะนี่โอเคมาอีกก้อนสุดท้ายฮะคุณหมอ นี่ นี่ยังไงดีครับคุณหมอคุณหมอลุ้นนะ เราก็ลุ้นกับคุณหมอไปด้วยเลยตอนนี้
ให้เดาน่าจะเป็นโมติว่า
อุ้ย
ตัวมีชิปมั้งครับผม ergonomic ครับ
กี่ซีซีฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ลุ้นนะฮะลุ้นกับคุณหมออยู่ตอนนี้ ทุกคนในห้องส่งลุ้นกันหมดเลยนั่งตัวเกร็ง
400ไปแล้วใช่ไหมถ้านี้ก็ต้อง355ก็ได้
อุ้ย
ไม่ใช่ทายผิด
350 ซีซีแต่ว่า
อ๋อแต่ทายผิดยี่ห้อ
ใกล้เคลียร์นะเป็นผิวเรียบนะนี่
แต่ทายผิดยี่ห้อมันเมนเตอร์
เป็นเมนเตอร์นะครับอันนี้ใช่
อ๋อใช่ใช่โอ้ผิด
นิดเดียวก็คือคุณหมอทายแบบฉิวเฉียดเนาะแต่ก็มีทายถูกด้วย
นิดเดียว
ค่ะแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าหน้าอกของเราเป็นผังผืดแล้ว
คุณ
จริงๆแล้วผังผืดมันก็มีทุกรายนะครับแต่เพียงว่าผังผืดเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งระดับนะครับถ้าเป็นเกรดปกติเนี่ยก็จะแทบไม่รู้สึกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มคลำได้รู้สึกเนี่ยเป็นประมาณสักเกรด2ละแต่ถ้าเกิดว่ามีผลต่อเรื่องรูปทรงนะครับก็น่าจะเกรด3นะครับถ้าเกิดมีอาการเจ็บร่วมด้วยแล้วก็เห็นค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็น่าจะเป็นเกรด4 1ก็คือต้องดูนะครับถ้าเกิดว่ายังมีตัวซิลิโคนเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไหวได้นิดๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวได้บ้างอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกว่ารัดเป็นรูปเป็นทรงนะครับแล้วก็เวลาเราขยับเนี่ยมันไม่ขยับตามอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าน่าจะผังผืดน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้ว
เราเข้ามาสู่ช่วงแขกรับเชิญอีกคนดีกว่านะฮะ
ได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าท่านเนี้ยเป็นคนไข้ของคุณหมอปัดเป็นเคสแก้ที่ปังที่สุดของคุณหมอปัดนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเมโอโหค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณเมย์โอ้โหเลยครับ ก่อนอื่นเลยอยากสอบถามคุณเมย์ก่อนค่ะว่าทำไมถึงไว้ใจคุณหมอปรัช
ก็อย่างที่เราพูดกันไปหลายครั้งมากว่าคุณหมอนั้นเป็นบิดาแห่งการเสริมหน้าอกเราก็ search เลยใครเป็นแบบเป็นตัวพ่อแห่งการเสริมหน้าอก
อ่า
เราก็เลยอยากจะเป็นตัวแม่
อ่า
อ๋อครับ
ก็เลยแบบมา CF ที่คุณหมอแล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคุณหมอได้ทำอยู่ที่โรงพยาบาล IDL ซึ่งเมย์เป็นติดตามโรงพยาบาลนี้ เพราะว่าได้เป็นส่วนตัวได้เป็น
อืม
FC คุณหมออ้นอ้าวแล้วก็เป็น FC คุณหมอปัด
อ่า ใช
อ้าวแล้วก็มาทำงานที่โรงพยาบาล
่
IDL อีก
อุ้ย
ไม่ต้องคิด
อืม
ใช
แทบไม่คิดเลยก็เลยแบบ
่
CF คุณหมอปัดเลยค่ะ
น้องเมย์มาวันก่อนเราจะมา up size กันเนาะใช่
ใช่ค่ะ up size
ใช่
เพียงแต่ว่าตัวน้องเมย์เขาก็เนื้อค่อนข้างน้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลาะผังผืดเลาะโพรงใหม่เนี่ยก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงเราก็ต้องพยายามเลือกไซส์ที่น้องเมย์เขาก็อยากได้ที่แบบ up size แบบเต็มที่เนาะเราก็ต้องเลือกแบบเต็มที่จริงๆได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือตั้งแต่ฟื้นมาจากห้องผ่าตัดเลยดีกว่าเมย์ฟื้นมาไม่เจ็บตกใจมากไม่เจ็บเดินหิ้วสายน้ำเกลือไปห้องน้ำเองได้
ใช่
นั่งทานข้าวเองได้ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยเพราะว่าตอนแรกกังวลเพราะว่ามันเป็นการ up size ที่มัน100กว่าซีซีจากอันเดิม 400 เป็น 515 ก็เลยกลัวว่ามันจะตึงมันจะแบบลด10 ล้อไหมแต่ว่าคือฟื้นมาแล้วไม่เจ็บเลยแล้วก็พอฟื้นมาได้ไม่นานคุณหมอก็มาเยี่ยมไข้
ใช่ อ่า ใช่มาทำ TikTok <laughs>
ก็ยิ่งหายเจ็บเล ย เจอคุณหมอก็หายเจ็บเลยค่ะ
ใช่
ต้องบอกว่าชินกับการสลบมาก เพราะว่าอันนี้เป็นซีรีส์ที่ 3 แล้ว แก้มาแล้ว 2 ครั้งการดมยาครั้งนี้ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้น แล้วก็อีกครั้งเนี่ยที่เนี่ยก็มีวิสัญญีแพทย์ประกบเคสต่อเคสเลยก็ยิ่งอุ่นใจพร้อมหลับพร้อมฟื้นขึ้นมาแล้วแบบตุ้ม
อืมใช่
สบายใจแล้วก็ไม่กังวลเลยค่ะ เมื่อสักครู่ก็ที่เป็นเคสน้องฟิวเจอร์ที่เขาได้มาแก้
อืมครับ
แล้วซิลิโคนอันเก่าน้องใส่ไม่เท่ากัน
ครับ
อืม
อ๋อครับผม
เป็น 275 กับ 300
ครับผม
เออ
และตรงเนี้ยเมย์ส่วนตัวสงสัยมากเพราะว่าเมย์แก้มาแล้ว 2 ครั้งก็ได้ซิลิโคนที่เท่ากัน
เออ
ครั้งนี้ก็ได้ซิลิโคนที่เท่ากัน
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าเหตุผลไหนที่แพทย์เขาจะ
ใส่ไม่เท่ากัน
ใช่
สาวๆ ก็จะเจอบ่อยว่าหน้าอกสองข้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะเนาะก็คงขึ้นอยู่กับความต่างในของเนื้อนะครับว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหนถ้าต่างกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยหมอก็เห็นด้วยกับน้องเมย์นะก็เหมือน
อืม
กับเคสทั่วไปเนาะเราก็ใส่เท่าๆกันนั่นแหละแต่บางเคสเนี่ยที่ว่าต่างกันเยอะมากเนี่ยบางทีก็เราอาจจะต้องใช้ตัวซิลิโคนขนาดต่างไซส์กันมาช่วยตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ อืม เมย์ได้ศึกษาก่อนที่จะมาทำที่นี่ว่าเขามีเทคนิคเป็น FRT
ใช่
ตอนแรกก็ FRT คืออะไรอ๋อเป็นการผ่าตัดโดยใช้เลเซอร์
คืออะไรเออ ใช่
แล้ว Amazing ตรงที่กลับบ้านไปอาบน้ำได้เลย เพราะว่าแปะเป็นสติกเกอร์กันน้ำไว้
ใช่ อ่ากันน้ำ
อ๋อ
ให้
ใช่
ใช่
ตอนแรกแบบเรา Amazing เพราะว่าจากที่แก้มาแล้ว2ครั้งถูสบู่ไม่ได้อยู่ 5 วัน 7 วันอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
แผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นไวมาก
อ๋อครับผม ครับ
โอเค นะครับและนี่ก็คือความประทับใจของคุณเมย์ที่ได้มาเสริมหน้าอกกับคุณหมอปรัชนะครับนะ
อืม
อยากให้คุณหมอช่วยเล่า topic สุดท้ายนะคะว่าเทคนิคการเสริมหน้าอกของ IDL อะค่ะแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
อ่า
ครับผมก็ทางโรงพยาบาลทาง IDL เราก็จะพยายามพัฒนาเทคนิคนะครับเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยหายไวฟื้นตัวไวนะครับให้การผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะครับนะ
อืม อืม อืม
เราก็จะใช้ตัว FRT นะครับใช้เลเซอร์นะครับในการเปิดแผลนะครับแล้วก็จะพยายามให้แผลเนี่ยเล็กที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็ในการเลาะโพรงอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะพยายามให้เลือดออกน้อยที่สุดเพื่อจะให้คนไข้เนี่ยไม่บาดเจ็บมากนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่สายระบายเวลาเราเลือกดีไซน์เนี่ยการใส่ซิลิโคนต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะให้เป็น
อืม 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 อืม
Y curve นะครับทางด้านบนด้านล่างนะครับเพื่อจะให้ร่องอกเนี่ยค่อนข้างชิดได้
อืม
curve ที่สวยงามนะครับรวมถึงการปิดแผลเนี่ยรวมถึงการลดการเกิดผังผืดเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องใช้กรวยนะครับในการช่วยใส่เพื่อให้ถนอมบาดแผลแล้วก็ลดการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะครับรวมถึงการปิดแผลเนี่ยเราก็จะพยายามเย็บให้คนไข้เนี่ยเย็บหลายชั้นนะครับให้แผลมันติดสมานเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ปิดแผลกันน้ำเพื่อจะให้คนไข้เนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติ
ใช่ อืม
ลืมบอกคุณหมอว่า 4 วันเมย์ไปทำงานแล้ว
โอ
ใช่
้
ต้องรอ
4 วันไปทำงานได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ ครับอ่ะเรามาอีก topic หนึ่งสุดท้ายแล้วคุณหมอจริงๆแล้วฮะก็คือ
อืม
มีอะไรอยากจะบอกคนที่เสริมหน้าอกไหมฮะว่าสิ่งที่เขาควรรู้ก่อนทำหน้าอกว่าต้องระวัง
ใช่
อื
อะไรสิ่งปัจจุบันที่เขาชอบทำอย่างเช่นการออกกำลังกายอาจจะชอบออกอะไรโผงผางพอทำไปแล้วสิ่งที่เขาต้องเจอคืออะไรบ้างครับอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อย
ม
คนไข้ก็จะต้องเตรียมตัวในเรื่องการศึกษาหาข้อมูลนะครับอยากจะได้ซิลิโคนเนี่ยขนาดไหนกี่ซีซีอยากจะให้รูปทรงออกมาเนี่ยเซ็กซี่ประมาณไหนเตรียมเรื่องสภาพร่างกายนะครับนะให้แข็งแรงนะครับพวกวิตามินต่างๆอะไรเนี่ยควรจะต้องงดทานก่อนหยุดทานก่อนนะครับแล้วก็เตรียมช่วงเวลานะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องไปทำงานเลยจะต้องบินกลับเลยอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องเผื่อเวลาในการดูแลสักนิดนึงหลังการผ่าตัดนะครับสักประมาณ
อืม อืม อ่า อืม
1-2 สัปดาห์เพื่อจะมา follow up ติดตามอาการกันและที่สำคัญควรจะต้องงดการออกกำลังกายหนักๆนะครับ
อืม ใช่
อย่างน้อยๆเนี่ยก็ประมาณสัก
อืม
6-8 สัปดาห์นะครับ
ครับ และนี่นะฮะก็คือบิดาแห่งการทำอกของ
ได้เลย
IDL คุณหมอปรัชนะคะและคุณเมโอโหนะคร
ใช่
ครับ
ับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับสองท่านนี้นะคะที่สละเวลาเข้ามาในรายการนี้นะคะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะพวกเราทางทีมงานและคุณหมอและคุณเมโอโหนะคะก็ต้อง
ใช่ค่ะขอตัวลาไปก่อนใน
ขอตัวลาไปก่อน EP หน้านะครับกับรายการ MED LIVE หมอขอเล่านะครับสำหรับ
Med Life หมอขอเล่า